วัตถุดิบในการทำยำวุ้นเส้นของเราวันนี้ มีมะเขือเทศ วุ้นเส้น ปูอัด หอมหัวใหญ่ ผักขึ้นฉ่าย พริก มะนาว กุ้ง แล้วก็หมูสับ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลย ตอนนี้น้ำยำเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว น่ารับประทานบ่จ้า น้ำยำเฮ็ดใหม่ๆ เดี๋ยวเราไปจัดการ เอาทุกอย่างมารวมกัน มาขยำใส่กันเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เราก็มาจัดการ เอาวุ้นเส้นลงไป วุ้นเส้น กุ้ง แล้วก็หอม ตามด้วยน้ำยำที่เราเฮ็ดไว้นะคะ เทลงไปเลย แล้วก็จัดการขยำเลยค่ะ ใส่มือเลย ใส่มือขยำทุกอย่างเข้ากันจ้ะ นี่ก็เอาปูอัดใส่ลงไป เฮ็ดคนเดียว ถือกล้องเองมันอาจจะยุ่งจักหน่อยนะจ๊ะเด้อ ขอโทษนำนะจ๊ะ นี่จ้ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เพราะว่าน้ำยำเราเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เป็นการจัดเสิร์ฟใส่จานเลย เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เราก็จัดจานเรียบร้อยแล้ว น่ากินไหม ยำแบบบ้านๆ ยำแบบรวดเร็ว เดี๋ยวเราสิมาโรยบักถั่วใส่ค่ะ โรยด้วยถั่ว นี่ เป็นตาแซ่บบ่ ทีนี้ใส่บักถั่วแล้ว ใส่บักถั่วดินหอมๆ กรอบๆ ซื้อมาจากตลาดจ้ะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะจ๊ะเนาะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาจ้ะ มื้อนี้เรามากินยำวุ้นเส้นจ้ะ ยำวุ้นเส้นเฮ็ดเอง แซ่บๆ จ้ะ กุ้งตัวใหญ่ๆ ใส่หมูสับ ใส่ปูอัดนำเนาะจ้ะเนาะ อาจสิมีเสียงรบกวน เสียงรถ เสียงหมู เสียงหมา เสียงหยังกะขออภัยด้วยจ้ะ ตอนนี้นั่งอยู่หน้าบ้านจ้ะ คือมันหาหม่องใด หม่องอันไปนั่งบ่ได้ละจ้ะ ฝนมันตกใหม่ๆ จ้ะ ก็เลยได้หม่องใดนั่งหม่องนั้น บ่ว่ากันเนาะจ้ะเนาะ อาจสิมีเสียงรบกวนเข้ามาเด้อจ้ะเด้อ เสียงหมู เสียงหมา เสียงหยังกะขออภัยเด้อจ้ะเด้อ มามาจ้ะ เฮามากินกันดีกว่า มาซิมเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่า เฮ็ดยำมื้อนี้รสชาติสิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ เดี๋ยว ขออนุญาตใส่มือกันเด้อ อันนี้ปูอัด แซ่บแซ่บ เดี๋ยว ซิมอีกเทื่อนึงก่อน <laughs> บ่ต้องเอิ้นซิมแล้วจ้ะเนี่ย เขาเอิ้นกินแล้ว หอม แซ่บ <laughs> เสียงหลานไห้อยู่ข้างหลังก็มีนะจ๊ะ มันต้องใส่ตอนตำแล้ว มันเต้นอยู่ข้างล่าง <laughs> วุ้นเส้น หยอดมันบ่เปื่อย แซ่บ หมากถั่วดินก็เป็นหมากถั่วดินที่ใหม่ๆ เลยจ้ะ มันกรอบ หอม ฟินค่ะ อร่อย กุ้ง กุ้งอร่อย อร่อยนะคะ แซ่บคักพี่น้อง หิวข้าวแซ่บคัก ผักมีแต่ผักกาดขาวกับแครอทจ้ะ ไม่ได้ไปซื้อผัก มันเหลือในตู้เย็น ขึ้นยากเว้ยหอมเนี่ย รถ 10 ล้อก็แล่นหลายจ้ะ แซ่บ อร่อย เส้นมันหลายโพด น้ำยำเลยบ่อันนี้พี่น้อง ใส่มือจ้ะ ใส่จอม <laughs> ใส่มือนะจ้ะเด้อ ฮ้อน กินบ่เบิดจังกันเนาะ มันหลาย แต่ว่าแบ่งไว้ให้แม่กินแล้ว เฮ็ดตามบักแน่ แบ่งไว้ผู้เฒ่าเพิ่นกินเองต่างหากจ้ะ ยายอูดควันใส่พี่น้องเอ้ย บ่ไหวแล้ว ทั้งฮ้อน ยายจุดควันใส่เลยพี่น้องเอ้ย ยายไล่แล้ว จำเอาออกซะ เสียงมา <laughs> มื้อหน้าก่อน น้าบอกให้มาตักแกงหน่อไม้ไปกินนำแน่ว่าซั่น อร่อย ผักเงา แซ่บ กุ้ง <laughs> แซ่บมาก กินไม่หมดแล้วนะคะ หมดแล้วพี่น้อง มันหลาย แต่ว่าก็แซ่บคัก <laughs> มื้อนี้อะ นานาก็ได้เฮ็ดวิธีการเฮ็ดยำให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ ต้นคลิปไปเบิ่งนะคะว่ามีหยังแหน่ แต่ว่าต้องขออภัยพี่น้องนะจ๊ะ ตอนที่ว่าตอนเฮ็ดน้ำยำน่ะจ้ะ บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่ง เพราะว่ามันเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย ก็เลยต้องเฮ็ดให้มันสำเร็จแล้วจั่งค่อยเอามาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ทางช่องนานา ชาแนลนำเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้นานาเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปจ้ะ กะอาจสิมีคำเว้าคำจาหรือว่าการกินที่บ่สุภาพ กะขออภัยพี่น้องนำเด้อจ้าเด้อ เพราะว่าตอนนี้กะยังเฮ็ดบ่ทันได้เก่งนะจ้ะ แต่กะพยายามปรับปรุงเจ้าของขึ้นเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ